วันนี้จะมาแนะนำรถ ISUZU D-MAX นะครับพ่อน้อง All New นะครับที่ราคาผ่อนแค่เดือนละ 9,000 บาทนะครับนี่คันนี้เป็น ISUZU นะครับเป็นตัว Smart Cab 1.9 DDI Z นะครับรถปี 2020 นะครับตัวรถมาพร้อมกับตัวสีเทาคันนี้เป็นแคปเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 57,000 กิโลนะครับเรามาดูไปห้องผู้โดยสารกันคันนี้ได้เบาะเดิมของ D-Max นะครับเป็นเบาะหนังสลัดกับเบาะผ้านะครับเป็นเกียร์ออโต้เลขไมล์แค่ 57,000 รถปี 2020 ที่ผ่อนเดือนละ 9,000 บาท นี่แคปเปิดได้นะแคปเปิดได้นะครับคันนี้ ผ่อนเดือนละ 9,000 บาท ตัวรถมาพร้อมกับสีเทาโซนิกนะครับนี่ไฟท้ายนะครับยอดฮิตที่หากันง่ายๆเลยนี่ไฟท้าย LED ยอดฮิตที่หากันง่ายมากนะครับด้านท้ายของเขานะครับก็ยังมีกล้องมองหลังให้เราด้วยนะกล้องเดิมจากโรงงานนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็น ISUZU D-MAX Space Cab 1.9 DDI นะครับแต่ตัวปี 2020 นะครับคันนี้เป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ 497,000 บาทผ่อนเดือนละ 9,000 บาท